นี้เราจะเข้าสู่บรรยากาศ
สวัสดีครับพี่น้อง
ด้านเวทีครับมือนี้มีไลฟ์สดกลุ่มปิดของพี่น้องครับที่ออดคนไฟฟังล่ำที่ที่ที่ยี่สิบ
ผู้ใดอยู่ในรถเอาหมู่เจ้าว่า ผู้ใดอยู่ในรถ ผู้ใดอยู่ในรถ บอถามผู้อยู่ข้างนอกก่อนดอก อาเธออยู่ยังไง
หืม
เธออยู่ที่ไหนอยู่ในรถฉันถามเนี่ย
นอนหลับ
เขาเจ้าฟินกันบักคักโอ้ยข้าฉันเป็นเธอฉันเปิดประตูรถออกมาโดดลงเลยจ้า
เว้าซื่อๆว่าหลับอีหลีบ่ได้ยิน
อีหลี
เธอก็รู้ว่าฉันเป็นคนหลับลึก
เออ เปิดเอ้ย
แต่ว่าก็ หยิกหมอนอยู่
จิกหมอนนี่วะว่ามันกัดบอขาดละเต
เวลาสามทุ่มตรงนะครับในนี้
ซ้อกำลังเอวอนแล้วนะคะ
พิเศษสุดเลยนะครับวันนี้หลังจากเปิดทำการแสดงที่หนึ่งทุ่มครึ่งนะครับเพราะว่า
มาเฝ้าเลยนี่
นะครับเป็นช่วงของ
มาเฝ้าลงรถเลยนี่
ควบคุมโรคโควิด สิบเก้า นะครับเวลาเขาก็ท่านแน่นอนว่าคณะกรรมการฝ่ายผู้นำเพิ่นนะครับฝ่าย
ไปแม่หมอลำสิรับแล้ว
ค่ำคืนนี้นะครับ
จักหน่อยก่อน
เหนื่อยไหมคะซอ
จักหน่อยก่อนว่าสินอนจักตื่นหนึ่งจั่งค่อยสิ
ฮะ
ว่าสินอนจักตื่นหนึ่งจั่งค่อยสิลง
นอนได้นี่ ไม่แต่เขาสุยดากรถแท้
เดี๋ยวเขาจะออกมานี่อยู่
บอก ผลคันคันคันรถคันทั้งงานน่ะงับเข้าไปงับเข้าไปเรื่อยๆมันก็สิได้อยู่นั่น
อืม
ซ้อมมาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะโอ้ยลูกบ้านฟินจิกหมอนได้ขุดหลุมเอาลูกบ้านเลยตอนนี้ จะได้ขุดหลุมเอาลูกบ้านขึ้นมาจากหลุมเพราะเขาฝังลูกบ้านไว้ทั้งเป็นเลย บางหนึ่งหนีอีหลี
แม่นบ่ ตั้งแต่ อั่น วันแล้วเนาะ
สรุปว่าได้ลองนิรันดรบ่ อ๋อ
มีรถจอดอันใด
เขาเป็นตะเมอยแท้เนาะ หัวหน้าคอยก็เป็นตะเมอยแล้วเบิ่งลำแล้วลงแล้วแล้วก็ได้ขับรถมาเลยนะ
ก็บอกให้เลา ให้ผู้อื่นขับ เลาว่าเลาบ่มั่นใจ เลาขับมาเอง
อ่า
เลาอยากขับ
อ๋อ ใครๆต้องอยากขับไปนั่งล่ะเนาะ เออให้ผู้อื่นขับมันจะคือตี
ก็บ่รู้
ก็
แอนก็บอกอยู่ว่า อั่น พี่ไปรถตู้ก็ได้ ให้น้องขับ วิ่ง
อ่า อ๋อให้คนอื่นขับมันจะเหมือนเหรอ ไม่ต้องบอสขับเองแล้วก็ให้ซ้อนนั่งข้างๆร้องเพลงกล่อมมาโอ้ย ฟินให้ อิจฉาจะอีอาดเลยอยู่ข้างหลังรถ เอา
แต่ว่าคนเหนื่อย
พักผ่อน นอนจังงีบ
ได้ค่ะเดี๋ยว
อันนี้ก็จะได้ไปเตยซะก่อน
อ๋อ เต้ยก่อนจั่งค่อยอันนี้เนาะ
แมนเตยก่อนเด็กเตยกูเปิด ตรงนี้รถ
เดี๋ยวรถตู้ก็มา
นี่ไงรถตู้ก็มาถึงแล้ว
ฮอดนำก้นกันมานี่ หาหม้องจอดให้เขาก่อน
บอนนะจอดนั่นล่ะ มันจะจอดใช่ปะ โอ้ยหมองจอดเว้ย ทางเงี้ยนไปสิเลยบ่ รถ BM มาถึงแล้วค่ะ อ่าบอสก็ลงรถไปตรงนึงนี่นะคะยางสวนกันแล้วข่อยพอดีพอดีเลยพอยางออกมา บ่ได้ตั้งใจมาถ่ายคลิปเลยนี่เออตั้งใจย่างออกมาให้อันสูดอากาศอะหยัง
ตี
เออก็มาพอพอดีเนาะโอ๊ยหมอจ๋อให้ย่างสวนแล้วอยู่ประตูดิเด้ไลฟ์สดบ่ก็เลยปิดไลฟ์สดพอดีเอ้ยถ่ายคลิป
เราบอกว่าข่อยเราบอกว่าข่อยอยู่ในนี่ก่อน
ให้ข่อยนอนอยู่นี่ก่อน พักผ่อนกายา เออ เราก็อยากให้พักผ่อนแหละ นอนเอากระจกขึ้น
โอเค
พักผ่อนโอ้แต่ว่าจะมีเสียงติขนอนตื่นขึ้นมา
มันคือเป็นจั่งซั้นฮึ
จากมันต้องเป็นดอกคนคนใส่เสียงหลายๆ
น้องแอนคิดว่าอั่นคิดคิดว่านอนแล้วตื่นขึ้นสิมีเสียงบ่แม่น
สิมีเสียงมาติบ่มีจ้ะ นอกจากว่าตื่นขึ้นมากินน้ำอุ่นบ่เช่นบ่อุ่นบ่บ่บ่เฮงนอนเฮงบ่ต้องบ่มีเสียงเพราะว่าเราได้นอนหน่อยครับพักผ่อนบ่หลายคันคันคันได้นอนเต็มอิ่มมันก็สิมีเสียง
จากเวทีทำการแสดงของลูกหลานทีมงานหมอลำร่วมสมัย
เอากระจกขึ้นนอน
นั่น
หมอลำใจเกินร้อยครับ
สรุปสิให้นอนหรือบ่นอน
โอ้อันพักผ่อน
บอยศิริชัย
เล่นนั่นนู่นนี่ไปคือสิขึ้นรู้สึกพร้อมไปนั่งบ่
ค่ำคืนวันนี้ก็มาเป็นส่วนหนึ่งในงานอันยิ่งใหญ่ของ
ไปเต้นได้บ่
เดี๋ยวเพิ่นสิมาเอิ้นเอิ้น
แต่มันฮ้อนเด้เออแล้วจะมาเอิ้นเอาดอก
ศรีหลง
เออเอาโอ้ยโอ้ย
พี่น้องครับก่อนที่จะ
บ่ห่วงแหละโอ้ย
ก็ได้
ด้านหน้าเวทีครับเราก็ถือเป็นประเพณีปฏิบัติ
เบิ่งเบิ่งจอเราเด่น
เออเออได้อยู่พวก
ก็คือก็ขอกราบเรียนเชิญคณะกรรมการประจำ